สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ 1 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้สารกัมมันตรังสีเรื่องสมการการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีครับ โดยตัวชี้วัดที่เราจะใช้คือว 2.1 ม 5/24 อธิบายสมบัติของสารกัมมันตรังสี และคำนวณครึ่งชีวิตและปริมาณของสารกัมมันตรังสีครับ ขอทบทวนเรื่องเกี่ยวกับรังสีก่อนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับกัมมันตรังสีไปนั้น เราจะมีรังสีอยู่ 3 ชนิดคือ แอลฟา เบต้า แกมมา นี่คือสัญลักษณ์ที่ปกติเราจะใช้กันเพื่อบอกว่าลักษณะของรังสีนั้นเป็นรังสีประเภทอะไร แต่จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของบรรทัดที่ 2 ครับที่ครูยังไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่ พวกนี้จะใช้ในสิ่งที่เรียกว่าสมการการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีนะครับ ซึ่งของแอลฟานั้นจะเขียนว่า He ข้างบน 4 ข้างล่าง 2 ครับ เป็นการบอกว่ามีจำนวนโปรตอนบวกนิวตรอนเป็น 4 และมีโปรตอนเป็น 2 ครับ ของรังสีเบต้าจะข้างบนจะเป็น 0 ข้างล่างจะเป็น -1 สัญลักษณ์จะเป็นตัว E ครับเพื่อบอกว่าเป็นลักษณะของอิเล็กตรอนและมีประจุ -1 ส่วนของรังสีแกมมานั้นไม่มี ที่สำคัญก็คือการที่ไม่มีนั้น เพราะว่าตัวมันนั้นมีลักษณะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีมวล ข้างบนมันจะเป็น 0 ข้างล่างเป็น 0 ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเราคำนวณออกมาแล้วปรากฏว่าข้างบนได้เป็น 0 ข้างล่างเป็น 0 แปลว่าตัวนั้นเป็นรังสีแกมมานะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างสมการการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีบ้าง ครูยกตัวอย่างเช่นธาตุยูเรเนียม 238 ครับ สลายตัวให้ ทอเรียม 234 แล้วก็รังสีตัวหนึ่ง ในที่นี้คือรังสีอัลฟาครับ สิ่งที่ครูอยากให้สังเกตก็คือ เวลาเราพูดคำว่าสมการแปลว่าสองฝั่งนั้นต้องมีค่ารวมกันเท่ากันถูกไหมครับ คำว่าสมการคือการเท่ากัน ดังนั้นถ้าเราเห็นที่เราจะเห็นก็คือข้างบน ตัวนี้ครูเขียน 238 ตัวนี้ครูเขียน 234 ตัวนี้ครูเขียนว่า 4 ถ้าเอาฝั่งนี้รวมกันมันจะได้ 238 เท่ากับฝั่งนี้เห็นไหมครับ เอา 234 บวก 4 จะได้ 238 ข้างล่างเช่นกันของยูเรเนียมนี้มีเลขอะตอมเป็น 92 ทอเรียมมีเลขอะตอมเป็น 90 และของรังสีอัลฟาเองจะมีเลขอะตอมตรงนี้เป็น 2 ครับ ซึ่งถ้าเราตรงนี้บวกกันมันจะได้ 92 ดังนั้นแต่ละฝั่งคำว่าสมการคือแต่ละฝั่งรวมกันต้องได้เท่ากันครับ ทั้งข้างบนและข้างล่าง นะครับ วิธีการแบ่งคือเราดูลูกศรว่าอยู่ตรงไหน ลูกศรนั้นจะเป็นตัวแบ่งเขตครับว่าฝั่งซ้ายเป็นสารตั้งต้นและฝั่งขวาเป็นสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น และก็รังสีที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์กัน โจทย์ลักษณะแรกคือถามก่อนว่า กำหนดให้สารกัมมันตรังสีมาตัวหนึ่ง และเกิดการได้สารกัมมันตรังสีตัวใหม่หลังจากที่สลายแล้ว หลังจากตัวนี้สลายจะกลายเป็นตัวนี้ครับ การที่มันสลายและกลายเป็นตัวนี้นั้น เพราะว่ามันสูญเสียอะไรออกไป ซึ่งในข้อนี้ในตัวอย่างนี้จะเป็นการบอกว่าตอนที่มันสลายสลายให้รังสีอะไรบ้าง วิธีการดูนะครับก็คืออย่างที่บอกเราก็ทำการแบ่งข้างเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายตอนนี้มีตัวเดียว เพราะฉะนั้นแปลว่าฝั่งซ้ายมีทั้งหมด 60 ข้างบน 27 ข้างล่าง ฝั่งขวาครับ ตรงนี้มี 60 ข้างบนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น 60 บวกอะไรได้ 60 ครับ 0 นะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งนี้ 27 ฝั่งนี้ 28 28 บวกกับอะไรถึงได้ 27 ครับ ถ้ามันจะบวกกับอะไรได้ในเมื่อมันเป็นค่าลดลงถูกไหมครับ ตรงนี้มัน 27 ตรงนี้ 28 เพราะฉะนั้นมันก็ต้องบวกกับ -1 ซึ่งหลังจากที่เราเรียนมาก็คือรังสีตัวไหนที่ข้างบนเป็น0ข้างล่างเป็น-1ครับ รังสีเบต้าหรือก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นตัว E นั่นเอง นะครับ มาดูตัวอย่างที่2ครับ ด้านล่าง จะเห็นว่าแบ่งฝั่งแล้ว ฝั่งนี้มี4กับ9ฝั่งนี้มี13ข้างบน ข้างล่างฝั่งนี้มี2กับ4ข้างล่างเป็น6ครับ เพราะฉะนั้นคุณถามว่าณจุดตรงนี้ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจะสลายตัวให้อะไรครับ4กับ9บวกกันได้13ดังนั้น13บวกอะไรถึงได้13ฝั่งโน้นครับ บวก0เช่นเดียวกันข้างล่างฝั่งนี้ฝั่งซ้าย ข้างล่างรวมกันตรงนี้ได้6ฝั่งนี้ไม่อยู่แล้ว6เพราะฉะนั้น6บวกอะไรถึงได้6ครับ ได้0เช่นกัน ดังนั้นข้างบนเป็น0ข้างล่างเป็น0รังสีอะไรที่ไม่มีมวลครับ ก็คือรังสีแกมมานั่นเองเพราะฉะนั้นแปลว่า2ตัวนี้รวมกันแล้วจะให้ตัวนี้กับรังสีแกมมาครับ นี่เป็นวิธีการหารังสีที่เกิดขึ้นจากการสลายตัวของสมการเคมี สมการการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีครับ มาดูตัวอย่างต่อไป ครับ ตัวอย่างนี้เขาให้ฝั่งซ้ายมาและฝั่งขวามาบ้างแต่คราวนี้แทนที่เราจะหาว่าเป็นรังสีอะไรให้เขาให้เราหาครับว่าเราจะได้สารอะไร ซึ่งในที่นี้เราจะเห็นว่าฝั่งนี้ เขาให้ธาตุมา2ตัวข้างบนเป็นอย่างนี้ข้างล่างเป็นอย่างนี้เป็น24 2กับ12 1ตรงนี้เป็นรังสี แอลฟาครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็นรังสีอัลฟาแปลว่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เป็นสารที่หลังจากที่ตัวนี้ผสมกันแล้วจะได้ตัวนี้ครับ คราวนี้วิธีการก็คือขั้นแรกก่อนถ้าเราคิดโดยรังสีอัลฟาเป็นลักษณะอย่างนี้เราไม่สามารถคิดได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่ปรากฏตัวเลขให้เราทำการเปลี่ยน ให้อยู่ในรูปที่สามารถคำนวณได้ก่อน แบบนี้ นะครับ จากนั้นเราจึงเริ่มทำการหา โดยการเอาฝั่งซ้ายที่มันไม่มีตัวที่เป็นคำถามอยู่รวมกันข้างบนของฝั่งซ้ายรวมกันได้26ข้างล่างของฝั่งซ้ายรวมกันได้13แปลว่า ตรงนี้ ตัวเลขที่เราจะทำการหักลบกันก็คือต้องหาอะไรก็ได้ข้างบนที่บวกกับ4แล้วได้26ครับ อะไรบวก4แล้วได้26หรือพูดง่ายๆ26ลบ4ได้อะไรครับ เพราะตรงนี้ฝั่งนี้ไม่อยู่26ใช่ไหมฝั่งนี้มีอยู่4ก็ขาดอีก22มาด้านล่างครับ ฝั่งนี้รวมกันแล้วข้างล่างได้13ฝั่งนี้มีอยู่2ขาดอีกเท่าไหร่ครับ13ลบ2ได้11ครับ คราวนี้มีปัญหาแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะนึกกันไม่ออกก็คืออักษรตรงนี้เพราะถ้าเกิดว่าทำหารังสีมันก็มีแค่ He E แล้วก็ตัวรังสีแกมมานะครับแต่ถ้าเป็นตัวลักษณะว่าหาว่าธาตุที่เกิดขึ้นเนี่ยสลายตัวเสร็จแล้วเนี่ยเหลือธาตุอะไรเนี่ย เราต้องทำการหาจากเลขข้างล่างครับ เลขข้างล่างนี้คือเลขอะตอม เลขที่11เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือเราต้องทำการพิจารณาตารางธาตุ ธาตุตัวใดอยู่ลำดับที่11ของตารางธาตุครับ ธาตุตัวใดอยู่ลำดับที่11ของตารางธาตุเราคงจำเลขอะตอมกันได้นะครับแต่ละช่องมันจะมีตัวเลขที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มกับตัวเลขที่เป็นจำนวนทศนิยมครับถ้าเป็นทศนิยมนั่นคือเลขมวลถูกไหม แต่ถ้าเกิดเป็นเลขอะตอมให้ดูเลขที่เป็นเลขจำนวนเต็ม เลขจำนวนนับครับซึ่งในที่นี้ก็คือตัวนี้ นะครับ จะเห็นว่าเลขตรงนั้นมันเป็น11เห็นไหมครับเลขหัวข้างบนตรงนี้เป็น11เพราะว่าเลขอะตอมมันเป็น11อย่างที่ครูเคยบอกนะครับว่าเวลาดูตารางธาตุกับดูในนี้มันคนละอันตารางธาตุนั้นแล้วแต่เขาจะเขียน11ตรงนี้อยู่ข้างบนก็จริงแต่มันเป็นเลขอะตอมครับแต่ตรงนี้เวลาเขียนในสมการของสมการนิวเคลียร์ ตัวเลขอะตอมจะอยู่ข้างล่างเสมอข้างบนจะเป็นโปรตอนบวกนิวตรอนนะครับตัวนี้จะเป็นโปรตอนเฉยๆเพราะฉะนั้นโปรตอนคือเลขอะตอมนั้นดูเลขตรงนี้ได้เลยครับ ซึ่งปรากฏว่าตรงกับเลข11เพราะฉะนั้นธาตุตัวที่เราจะใส่ก็คือ โซเดียมครับ Na โซเดียม เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ตัวอย่างถัดไปครับ ทำตรงกันข้ามกับเมื่อกี้เลยเหมือนกันคือจากตอนแรกที่เราหาว่าธาตุนี้หลังจากที่ได้มาธาตุหนึ่งแตกตัวให้รังสีอะไรแล้วเราก็หารังสีนั้นพอต่อมาธาตุตัวนี้แตกตัวให้รังสีนี้แต่จะได้ธาตุอะไรที่เราหากันไปในข้อที่แล้วครับ มาข้อนี้บ้าง ธาตุอะไรก็ไม่รู้แตกตัวให้ธาตุตัวนี้กับรังสีตัวนี้ นะครับ หลักการเดิมคือแปลงสภาพของสัญลักษณ์ของรังสีให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถคำนวณได้ก่อนคือแบบนี้ นะครับ พอแปลงเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ด้วยความที่ว่ามันมีอยู่ตัวเดียวเพราะครูใส่ตัวนี้ตัวเดียวครูไม่ได้เขียนบวกกับอะไรนะครับ ตอบเป็นตัวเดียวก็คือดูว่าข้างบนเป็นอะไร คราวนี้เราก็เริ่มทำการเลยครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้องรวมต้องได้เท่ากันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวบนของฝั่งซ้ายต้องมาจากฝั่งขวาของตัวบนฝั่งขวารวมกันทั้งหมด ซึ่งในที่นี้ก็คือ 222 บวก 4 จะได้ 226 ครับ ข้างล่าง 86 บวก 2 ได้ 88 ครับ จากนั้นเราก็ทำการมาดูเหมือนเดิม ตารางธาตุ ตัวใดอยู่ลำดับที่ 88 ครับ ธาตุตัวใดอยู่ที่ลำดับ 88 ของตารางธาตุ แล้วก็วิธีการดูเลขมันจะเรียงกันอย่างนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไล่ตัวเลขไปให้เจอจนกระทั่งเจอ 88 ครับ คือตัวนี้ถูกไหม RA เรเดียมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบ ก็ตอบเป็น 226 RA 88 ครับ แบบนี้ อย่าลืมนะครับ อย่าสับสนเรื่องตารางธาตุตรงที่ว่าเลขตรงนี้เลขในตารางธาตุมันอยู่ข้างบน เพราะว่านี่เป็นการออกแบบตารางธาตุของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่เขาจะออกแบบ แต่ให้เรารู้ไว้ว่าเลขที่มันเป็นเลขจำนวนเต็มคือลำดับแน่ๆเขาจะเขียนเลขตัวนั้นใหญ่หน่อย เลขตัวที่เป็นเลขมุมจะอยู่ข้างล่างมันจะเล็กๆครับ นะครับนักเรียนหลังจากนี้ให้ทำแบบฝึกหัดใน Google Form ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อเป็นแบบตัวเลือกตอบนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ